สวัสดีนะคะ
โอ้ยนอนเย็นมา
นานมากแล้วนะคะที่เราไม่ได้ลงคลิปนะคะ วันนี้ก็นำเสนอเกี่ยวกับงานนะคะ งานเขียนทองนะคะ เป็นงานเขียนเงินเขียนทองลายนาคคู่พันทรัพย์นะคะ พี่ๆนะคะ ผืนนี้เป็นสีธรรมชาติทั้งผืนเลยนะคะ ความกว้าง ความยาวกว้าง 1 เมตรนะคะ ยาว2เมตร50นะคะ เป็น นาคราชตัวใหญ่ ซึ่งจะมีนาคราชทั้งหมด 140 กว่าลำขึ้นนะคะ พี่ๆนะคะ มีนาคราชทั้งหมด 4 คู่ด้วยกันนะคะ แต่ละคู่นี่ก็คือ คู่เงินเกี่ยวคู่ทองนะคะ การเขียนลงสีสวยงามมากๆเลย นะคะ ท้องผ้าเป็นสีธรรมชาตินะคะผืนนี้ เหยียบลายลูกแก้วนะคะ สวยงามนะคะ หน้าคู่พันซับนะคะ ลายเงิน เกี้ยวกับทองนะคะ ลักษณะ เงินเกี้ยวทองนะคะ ช่วงลิ้นนะคะ ช่วงลิ้น จะกระดกขึ้นเล็กน้อยนะคะ สวยงามบ่งบอกถึงความมั่นคงนะคะ หลายๆอย่างไม่ดุนะคะ ลักษณะลิ้นแบบนี้นะคะ เทคนิคในการลงสีก็ละเอียดมากๆเลยนะคะ สวยงาม หากพี่ๆท่านใดชื่นชอบนะคะ ก็ทักออดมาได้เลยนะคะ นาคคู่พันซับนะคะ สามารถนุ่งได้นะคะ แล้วก็คลุมไหล่ก็ได้นะคะ ใส่กรอบหรือว่า ประดับผนังก็สวยหรูมากๆนะคะ สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบนะคะ ลายนาคราชก็แจ้งรับออดได้เลยนะคะ ผืนนี้เป็นสีธรรมชาตินะคะ ยกดอก6ตะกอลายลูกแก้วนะคะ มีครุยด้วยนะคะ คลุมไหล่จะได้แบบสวยหรูเลยนะคะ